สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อที่ถักเสร็จแล้ว อันนี้ อันนี้ไม่มีในแพทเทิร์นนะคะ ไม่มีในแบบของต่างประเทศนะ เป็นแบบที่บุภาคิดลาย ด้วย ด้วยลายเอาลายถักจากของตัวอื่นที่ถักถักอยู่อะค่ะ มาถักเป็น เป็นเสื้อของบุภาเอง อันนี้ถักจากคอลงมานะคะ แต่แขนเนี่ยจะเป็นแขนจ้ำ แขนจ้ำประมาณแขนสี่ส่วนค่ะ แล้วก็ลูดแขนขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้บุภาเป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำเนาะ ส่วนกระโปรงเนี่ยบุภาเป็นผ้าสายเดี่ยวผ้ายืด สีเทา สีเทาดำเช่นกันค่ะ กระโปรงนะ ใส่ออกมาแล้วบุภาว่าสวยดีค่ะ สวยดี ด้วยที่เป็นลายแบบ เป็นลายเรียบๆนะคะ เป็นลายเรียบๆเนาะ ก็อยากมานำเสนอท่านผู้ชม เผื่อท่านผู้ชมอยากจะถักด้วยลายง่ายๆแบบนี้บ้างเนาะ อันนี้บุภาจะทำชายไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะใส่กับกระโปรง เสื้อ เสื้อประมาณนี้ใส่วัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะ วัยรุ่นใส่ได้ เพราะว่าเป็นมันออกจากเอวลอยๆนิดหน่อย ลอยๆนิดหน่อยนะคะ แขนเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วลูด ลูดแขน บุภาว่ามันสวยดีนะ สวยดี เนี่ยค่ะ มาให้เห็นแบบ ชัดๆนะคะ เป็นลายตาตาเนาะ เป็นลายตาตา นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู มาดูวิธีถักนิดนึง แล้วก็มาดูแบบเสื้อกันค่ะ อันนี้แนะนำใหม่นะคะ แนะนำใหม่เนาะ ที่ใช้ถัก บุภาใช้ไหมวีนัทนะคะ เบอร์ยี่สิบ เบอร์ยี่สิบ เส้นมันจะใหญ่กว่าเบอร์สิบหกนะคะ เส้นใหญ่ ใหญ่กว่าเบอร์สิบหก เข็มใช้ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร ค่ะ ใช้เบอร์นี้นะคะ ที่ถัก ก็จะถักทำให้ถักได้ไวนะ ถักได้ไว ถักได้ไวนะคะ เดี๋ยวบุภาจะมา มาก่อนที่จะไปดูตัวเสื้อนะ บุภาแนะนำวิธีถักลายนี้นิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเสื้อที่ ที่บุภาถักสำเร็จมาให้นะ เพราะลายนี้เป็นลายถักที่ไม่ได้ยากนะคะ เป็นลายถักง่ายๆ แต่ว่าภาพรวมออกมาสวยดีค่ะ สวยดี บุภาจะมาแนะนำถักให้นิดนึง นิดเดียวค่ะ <laughs> นิดเดียวนะ พอเราถักโซ่รอบตัวนะคะ ถักโซ่ไปก่อน อย่าเพิ่งเอาชนกันนะ ถักโซ่ตอนฐาน ฐานถักตรงชาย เพราะอันนี้มันถัก ออกถักจากคอนะ ถักโซ่ไปก่อน ไม่ต้องแน่นมากนะคะ บุภาจะทำโซ่ไม่แน่นมากนะ อันนี้ทำตัวอย่างลายให้นิดนึงนะคะ นิดนึงนะ แล้วก็ขึ้นไป บุภาจะยังไม่เอามาชนนะคะ ขึ้นไปสามโซ่ สามโซ่นะคะ ทำเป็นหลัก ทำเป็นหลักนะ แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเป็นหลักคู่ นี่ค่ะ หลักคู่ เว้นสองโซ่ เว้นสองโซ่นะคะ สองโซ่บน สองโซ่ล่าง มาปักโซ่ที่สามนะคะ มาปักโซ่ที่สามนะ สองโซ่บน สองโซ่ล่าง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเป็นหลัก นี่นะคะ สองหลักคู่ สองหลักคู่ ถักออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะชอบชอบมากเลยถักออกมาแล้วแล้วรีดแล้วสวยมากเลยค่ะ ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบเนาะ เว้นสองโซ่นะคะสองโซ่บนสองโซ่ล่างมาปักโซ่ที่สาม นะคะเราทำไปอย่างเงี้ย พอทำทำทำอย่างนี้ไปใช่ไหมคะนับ นับอย่างเงี้ยให้เป็นคู่นะคะอันนี้อันนี้สองสามให้ลงคู่นะคะลงคู่ก่อนที่จะมาชนกันนะ ก่อนที่จะเอาเอาเอามาชนกัน นี่นะคะ ถามว่าทำไมต้องเป็นลงคู่เพื่อที่จะเราจะจัดวงแขนค่ะวงแขนเนาะกับคอ ถ้ามันคี่นะคะมันจะลงแล้วแล้วทำให้ตัวเสื้อไม่เท่ากัน นี่นะคะ สองหลักบนสองหลักล่างนะคะ เมื่อได้จำนวน ตรง อันนี้บุพถือว่าเป็นดอกนะ เมื่อได้ลงคู่แล้วนะคะเราก็จับมาชนกัน จับมาชนกันแล้วก็มาผูกกันเป็นวงกลมก่อน ขั้นตอนแรกก่อนที่เริ่มนะคะทำแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ พอนี้เราก็ อย่างนี้นะคะเวลามาชนกันสองโซ่แล้วก็มาชนฝั่งนี้มาชนฝั่งนี้นะคะ ชนฝั่งนี้นะ แล้วก็ตรงชายตรงเนี้ยก็เอามาผูกนี่นะคะมาผูกแบบนี้นะ ถ้าเพราะเราทำตรงคอลงมาเนาะเนี่ยค่ะก็ผูกมัดให้เรียบร้อยอันนี้คือวิธีทำเนาะวิธีทำ วิธีทำเสื้อแต่ว่านับให้ลงคู่นะคะสองสี่อย่างเงี้ยค่ะให้ลงคู่นะ อันนี้บุภาทำตัวอย่างพอมารอบตัดไปรอบ รอบถัดไปนะคะ รอบนี้เราผัก ปักบนหลักนะคะ ตัว x หนึ่ง นี่นะ สอง แล้วก็สองโซ่ค่ะสองโซ่ แล้วก็ปักนี่นะบนหัวหลักเลยค่ะ หนึ่ง สองแล้วก็สองโซ่ สองโซ่ ลายนี้ถ้าใครยังไม่ถักบุภาแนะนำให้ถักเลยนะคะสวยจริงๆสวยจริงๆ แล้วเป็นลายที่เรียบร้อยนะเป็นลายถักที่ง่ายๆเรียบร้อย แล้วถักออกมาด้วยไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะถ้าท่านผู้ชมใช้เบอร์สิบหกก็ได้ แล้วแต่นะคะแต่ไหมซัมเมอร์จะสวยนะสวยกว่าเพราะบุภาตอนนี้แทบไม่ได้ถักไหมพรมเลยค่ะ เพราะระหว่างไหมพรมใส่มันก็จะคันๆหน่อยนะแต่ไหมซัมเมอร์มันไม่คันมันใส่หน้าร้อนได้นะ นี่นะคะ พอมาอีกรอบหนึ่งเราก็มาทำหลัก อีกรอบหนึ่ง ทำหลัก ก็ปักบนตรงตรงหัวหลักที่เราทำ ทำตัว x ตะกี้นะคะ นะคะ แล้วก็สองโซ่ ปักบนตัวนี้นะเนี่ย เนี่ยค่ะมันจะมีช่องอยู่ ลายมีแค่นี้เองค่ะลายมีแค่นี้เอง แต่ถักออกมาแล้วไม่ผิดหวังเลยลายนี้ บุปผายังอยากจะถักเอ่อเป็นสีอื่นอีกนะ สีอื่นอาจจะเอาคนละแบบ เสื้อคนละแบบ ด้วยลายนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพราะว่าบุปผา บุปผาว่ามันสวยอะ <laughs> รู้สึกมันสวย มันเป็นลายที่เรียบร้อยแล้วมองมองภาพแล้วมันสวยอะ ถักไม่ได้ยากค่ะนั่งเนี่ยถักไปเรื่อยๆเนี่ยลายง่าย แต่ว่าพอรีดออกมาตอนยังไม่รีดมันไม่สวยนะคะตอนยังไม่รีดมันเป็นแบบนี้นะมันไม่สวยนะ แต่พอรีดแล้วมันสวย ตอนรีดก็หงิกงอๆ ก่อนรีดนะคะชุบน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ปล่อยให้มันให้น้ำหยดมันหมาดๆแล้วถึงมารีด ให้น้ำหยดมันหยดออกเกือบหมด แต่ของบุปผาบางทีก็น้ำยังหยดไม่หมดเลยค่ะรีดด้วยเตารีดไอ้น้ำนะคะ รีดทับ ทับวางทับวางนะคะไม่ไถนะเวลารีด ไม่ไถทับวางแล้วก็ทับวาง นะคะทำอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นลายถักที่เรานั่งดูทีวีอะไรไม่ต้องคิดไม่ต้องไปนั่งปวดหัวกลัวจะลืมลายนะอันนี้ไม่ลืม ถักง่ายๆแล้วออกมาสวยมากเลย อันนี้ เผื่อหลายท่านหาคลิปบุปผาไม่เจอพอดีบุปผาไม่ได้ทำเป็น อี พี เนาะ ก็ทำเป็นเอ่อเสื้อหนึ่งหนึ่งลาย หนึ่งลายหนึ่งหนึ่งหนึ่งวิดีโอ คือก็จะหาเยอะหน่อย นะคะ เนี่ยนะลายประมีประมาณนี้เองลายถักมีประมาณนี้เองแต่พอรีดแล้วจะออกมาสวยเดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะทำได้แล้วเนาะ อันนี้ตัวเสื้อตัวเสื้อนะคะบุปผาใช้ถัก ถักเป็นวงกลมจากคอรอบแรกเนี่ยบุปผาทำยังไม่แตกยังไม่แตกไหล่นะคะ ตัวเสื้อตัวนี้บุปผาใช้ ตรงตรงด้านหน้าด้านหลังบุปผาใช้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ ความกว้างเนี่ยเท่ากัน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม เนี่ยค่ะ ไม่นับตรงที่จะแยกไหล่นะ สิบสาม สิบสามคู่ เท่ากันเลยทั้งสี่ด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะแต่ว่าบุปผาว่ามันมันเข้ามาลึกนิดนึงแต่ถ้าใครจะทำแขนพองบุปผาเหมือนของบุปผาก็ทำได้บุปผาใส่เสื้อผ้า อ่าใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ แอล เสื้อตัวนี้จะอยู่ที่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะมันจะพอดีตัวเนี่ยค่ะ เห็นวงแขนมันจะกว้างนะคะเพราะอันนี้เราจะทำเป็นแขน ตัวนี้นะ ถ้านับมาจากตรงนี้ ตะกี้บอกแล้วเนาะ สี่ด้านเท่ากันก็คือหลักเนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ สิบสาม เราไม่รวมตัวที่แยกนะ เราไม่รวมตัวที่แยกนะ สิบสาม บวกไป สี่ด้านเนาะ สิบสาม บวกไปสี่ด้าน สิบสาม คูณสี่ ห้าสิบสอง บวกอีกสี่ บวกอีกสี่ เท่ากับห้าสิบหกคู่ ห้าสิบหกคู่ เท่ากับห้าสิบหกคู่นะคะ เพราะเราต้องบวกเผื่อตรงนี้นะ เท่ากับตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ถักให้ได้ห้าสิบหก ห้าสิบหก เราทำโซ่ยาวๆก่อน แล้วก็ทำรอบ ให้ได้ห้าสิบหกนะคะ รอบแรกเนี่ย เรา เรากำหนดตรงนี้ก่อน ให้ได้ห้าสิบหกอัน แล้วพอรอบที่สองมา เนี่ยค่ะ เราก็มาแตกวงแขนเห็นไหมคะ พอเราแตกเราแยกมา แยกมา แยกไล่ลงไป แยกไล่ลงไป ถักจากคอตัวนี้ง่าย คอจะประมาณ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คอจะประมาณคอ สี่เหลี่ยมนะ แต่ไม่เชิงสี่เหลี่ยม มันจะสวยนะคะ คอแบบนี้จะสวยนะ ใส่สวย ถ้าท่านผู้ชมจะเอา เอาขนาดตัวเท่าของบุปผาก็ได้ บุปผานับลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นับลงมาจากวงแขนนะคะ สิบสอง สิบสองรอบ แต่ว่าบุปผาเนี่ยมาเพิ่มท้องแขนนะ ด้วย ด้วยตรงตัวเนี่ยมันเล็กไป บุปผามาเพิ่มท้องแขน ก็ประมาณอีก ประมาณอีกสี่ สี่ สี่คู่ ประมาณสี่คู่มาเพิ่มท้องแขนนะคะ ถามว่าทำไมเพิ่ม เพราะลำตัวมันเล็กไป ลำตัวมันเล็กไป ก็เลยต้องมาเพิ่มค่ะ เพิ่มวงแขน ทีนี้พอเพิ่มวงแขน มันจะได้แขนออกกว้างหน่อย เพราะอันนี้เราจะทำ ปลายสอบให้แขนพองๆเนาะ ตรงนี้มันจะตกที่ ความกว้างตกที่เก้านิ้ว ตรงนี้นะคะ เก้านิ้ว ความยาวของแขน สิบเก้านิ้ว แขนยาว สิบเก้านิ้ว กว้างของตัวเสื้อ สิบเก้านิ้ว ยาวของตัวเสื้อ สิบเก้านิ้ว สิบเก้านิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอบุปผาถักมาสังเกตไหมคะ เพราะว่าแขนมันจะออกดูใหญ่ๆใช่ไหม เราก็มาสอบ มาสอบตรงปลายนะคะ เนี่ยค่ะ โดยทำหลัก เพื่อที่จะทำให้มันเป็นแขนรูดขึ้นมาได้ ให้มันเก๋ๆนะ ถ้าไม่ ไม่รูดแขน มันก็แค่แขนปล่อยๆ อยู่ที่ประมาณ ถ้าสมมุติว่าเรา เราไม่ดึง ไม่ดึงรูดขึ้นเหมือนที่บุปผาใส่นะ เราปล่อยมัน มันก็จะตกประมาณแขนสี่ส่วนพองๆนิดนึง อ่า พองๆนิดนึงเนี่ยค่ะ ก็ทำเป็น ก็ทำเป็นหลักนี่ค่ะ ไขว้กัน พอเราจะมาบีบตรงนี้ให้มันเล็กหน่อย เราก็มาทำเป็นหลัก เราก็ ก็มาลองกับสวมกับแขนเราดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้ต้องถักไปลองไปนะ ตรงปลายแขนค่ะ เพราะแขนแต่ละคนใหญ่ไม่เท่ากัน อันนี้ของบุภากว้างสี่นิ้วค่ะ กว้างสี่นิ้ว แต่แขนบุภาไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นคนพุงใหญ่แต่ว่าแขนไม่ได้ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มันจะใส่พอดี แต่อย่าให้หลวมเกินนะ ไม่สวย เวลาเราลูดแขนขึ้น เนี่ยค่ะ พอเราถักมาตรง ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรามาสอบเข้ามันก็จะผ่องๆ จะแขนออกผ่องๆ เห็นไหมคะ แขนออกผ่องๆ เนี่ยนะ สวยนะ เสื้อ เสื้อถ้าลำตัวมันเราไม่กว้างนะคะ เพราะ เพราะอันนี้บุภาใช้ เอ่อ ตรงคอค่ะ แบ่งเท่ากัน สี่ด้านเลยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอมันแบ่งเท่ากัน ตรงลำตัวบุภากลัวจะใส่ไม่ได้ มันดูจะเล็กไป ก็เลยเพิ่มมา เพิ่มท้องแขน เพิ่มโซ่มา เนี่ยค่ะ เนี่ยนะ รอยที่เพิ่มเนี่ยนะ เพิ่มมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ที่ท้องแขนที่เพิ่มมา ก็กะเอาก็ได้ค่ะ อันนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ โซ่ ยี่สิบ โซ่นะ เพิ่มท้องแขน เพื่อให้ลำตัวมันไม่ได้ฟิตมาก เพราะบุภาพุงใหญ่ค่ะ ต้องเพิ่มนะ ต้องเพิ่ม อันนี้วิธี ถ้าเราดูแล้วอูลำตัวมันเล็กไป แล้วก็มาเพิ่มตรงวงแขนค่ะ ถ้าแขนปล่อยจะไม่สวย ต้องแขนประมาณแขนจำนะ เสื้อ เสื้อลักษณะนี้ ประมาณแขนจำ ความยาว เนี่ยค่ะ ตรงปลายแขนบุภาก็แค่เก็บขอบแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย เนี่ย แต่ว่าเสื้อ เสื้อตัวเนี้ย คือชอบใจมากเลยค่ะ ออกมาสวย บุภาว่าจะถัก เดี๋ยวหาสีหวานๆก่อน สีชมพูหรือสีอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะทำแขนยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำแขนยาว แต่แบ่งคอเนี่ยอาจจะต้องแบ่งใหม่ อันนี้จะถัก ถักจากชายขึ้นก็ได้นะคะ ถักจากชายขึ้นก็ได้ ถ้าไม่ทำคอลงมา ถ้าไม่ทำคอลงมานะ ถักจากชายขึ้นแล้วก็ไปทำต่อแขนเอาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะทำแบบไหน เนี่ยค่ะ ตรงเก็บคอเนี่ยบุภาเก็บมาหนึ่ง สี่รอบค่ะ ตรงคอเนี่ยบุภาเก็บสี่รอบ แรกๆคอมันจะกว้างนะคะ คอมันจะกว้างเลยนะ เราเก็บเข้ามา เก็บเข้าสี่รอบเนี่ยค่ะ มันจะ มันจะแคบเข้าเอา คือเก็บคอเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมันยังกว้างอยู่นะ เราก็ เราก็สมมุติถักไปปักตัว X ไปสามครั้ง เว้นหนึ่ง เว้นหนึ่ง แล้วก็สามอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาให้มันแคบเข้า ถ้าเกิดคอมันยังกว้างอยู่นะ ตรงคอ เพราะเราเอาใช้ ห้าสิบหก คู่นะ ตรงเนี้ย มันจะดูกว้างหน่อย อันนี้มาแนะนำท่านผู้ชม เนี่ย ได้เสื้อสวยอีกตัวหนึ่ง แต่เสื้อตัวเนี้ยภูมิใจ ไหมเสื้อตัวนี้หมดประมาณ สองม้วนกว่า สองม้วนกว่านะ เกือบสามม้วนเอาตีซะสามม้วนเนาะสามตีซะสามม้วนค่ะตีซะสามม้วน สามม้วนเอาอยู่นะเสื้อเพราะมันแขนยาวใช่ไหมสามม้วนนะ บางร้านขายหกสิบ ที่ตั้งหัวเสงขายหกสิบห้าบาทแต่ร้านที่บุผาเจ้าประจำขายห้าสิบห้าบาท ใหม่ของวีนัสเนี่ยค่ะเบอร์ยี่สิบเนี่ย แต่ว่าบนห้างนะแต่ว่าสีมันจะ คือสีที่ บางทีเราเราไม่มีสี สวยๆนะก็อาจจะต้องดูหลายร้านอืม ต้องดูหลายร้าน แต่ชอบนะ เอ่อ มีมีมีลูกเพจคนหนึ่งเขาเขาถามมาบุผาแนะนำให้เขาไปซื้อเขาซื้อเอ่อ กระโปรงกระโปรงเดทเนี่ยค่ะกระโปรงเดทสายเดี่ยวเนี่ยนะ ในใน Facebook นะแต่เจ้านี้ไม่ไม่หลอกลวงนะคะตัวเขาขายไซส์ free size นะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท มันหนาอยู่นะคะถ้าสีเข้มๆนะมันเป็นผ้ายืดค่ะเป็นผ้ายืด ต้องสั่ง free size เนาะ free size เนี่ยบุภาเคยสั่งมาไซส์ใหญ่ของเขานะมันหลวมไปค่ะมันหลวมไปมันไม่พอดี ใส่สั่ง free size บุภาก็ อ๋อหนักเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบกิโลก็ถือว่าเป็นคนตัวใหญ่อะเป็นคนตัวใหญ่ใส่ free size ก็โอเคค่ะ เนี่ยสวยความยาวมันใต้เขา มันเป็นผ้ายืดสวยนะคะอันนี้อันนี้เป็นสีเทาดำสีเทาดำอ่า พอใส่กับเอ่อจะสังเกตว่าบุภาใส่ใส่เนี่ยค่ะ ผ้ายืดนะเขาเรียกชุดเดทใส่ทำงานนะบุภาก็แนะนำหลายท่านอยู่ซื้อ คือคือใส่แล้วมันโอเคเลยค่ะกับกับเสื้อถักเราอะใส่ไปทำงานได้เนี่ยบุภาก็ใส่ไปทำงานทุกวันด้วยเสื้อถักกับกระโปรงนะคะ หารองทงรองเท้านิดหน่อยก็ดูดีนะดูดี ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าลายเนี่ยค่ะ แนะนำให้ถักเลย <laughs> ให้ถักเลย คือคือควรจะมีไว้ค่ะควรจะมีไว้ด้วยลายถักอันนี้นะลายถักอันนี้บุภาว่ามันเป็นลายที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นลายที่สวย ใช้สีหวานๆเออใช้สีหวานๆจะใช้สีขาวสีชมพูสีอะไรก็ก็แล้วแต่ชอบนะลองทำกันดูค่ะเนี่ยค่ะถ้าถ้ารูดแขนขึ้นมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าไม่รูดแขนขึ้นปล่อยแขนตกมาหน่อยพองๆก็อยู่ประมาณแขนสี่ส่วนแขนสี่ส่วน อันนี้ทำประมาณแขนสี่ส่วนเนี่ยค่ะ ก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งนะลองทำกันดูค่ะฝากไว้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ